สวัสดีครับ วันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคม พบกันเหมือนเช่นเคยกับ ครัวคุณเสริม วันนี้เรามาสัญจรกันที่หมู่บ้านน้ำมันอุตรดิตถ์ประจำปี 68 นี้ต้องสวัสดีคุณป้าด้วย เป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วสำหรับที่มาสัญจรกันที่น้ำมันประจำปีนี้ อาหารสำหรับวันนี้นำเสนอ
แกงอ่อม
แกงอ่อมครับ
แกงอ่อมเนื้อ
แกงอ่อมเนื้อ
ไม่มีเครื่องปรุง
เครื่องปรุงนั่นก็คือ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ไป
ใช่ครับ
น้ำเดือดแล้วก็ใส่ไป <coughs> แล้วก็ใส่น้ำพริก ใส่น้ำพริกลงไป
ใช่ครับ
น้ำพริกแกงอ่อม
นี่คือส่วนประกอบที่คุณป้าที่พูดนะครับ ถ้าใครที่พูดเสียงไม่ได้ยินคุณป้าเนี่ยก็ต้องใส่หูฟังได้เลยนะครับ
<coughs> แล้วก็ใส่เนื้อ
ใช่ครับ อย่าลืมว่าถ้าหากว่าไม่ได้ยินเสียงคุณป้าเนี่ยอย่าลืม FC ใส่หูฟังด้วยนะครับ วันนี้เรามาทำอาหารกัน เรียกว่าเป็นบรรยากาศช่วงนี้มันหน้าหนาว
หน้าหนาวก็กินแกงอ่อม
หน้าหนาวในแกงอ่อมเป็นอาหารที่นิยมช่วงหน้าหนาวนี้ เรียกว่าเป็นหน้าหนาวประจำปีที่ครัวคุณเสริมได้มาทำอาหารกัน แกงอ่อมนะครับ
ใส่น้ำปลาหน่อยนึง
น้ำปลานะครับปลา
ปิดฝาสักพัก เดี๋ยวให้มันเดือดก็
ปิดฝาสักพักหนึ่งก่อนนะครับ
ใช้ได้
นี่นะครับ ป้ากำลังลองชิมนี่นะครับแกงอ่อม
เดี๋ยวจะใช้ได้มันเดือด
ตรงนี้คือข้าวเหนียวที่กินกับข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียว
กินกับข้าวเหนียวด้วย เนี่ยไก่เขากำลัง อะไรนะ หากิน ท่านผู้ชมนะครับแกงอ่อม เนื้อ อาหารทางเหนือที่ท่านผู้ชม แล้วก็ชาวเหนือทุกคนเนี่ยได้ลองชิมให้ชมนะครับ
สุกแล้วค่ะ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แกงอ่อมนะครับ
เพราะว่าเนื้อมันต้มไปแล้ว
แกงอ่อมเนื้อที่ทุกคนเนี่ย หลายคนก็เป็นอาหารที่อร่อย
อาหารของภาคเหนือ มี
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแกงอ่อมเนื้อ อาหารเหนือนะครับ กินกับข้าวเหนียวอร่อย ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ช่องธ.ล.Channel แห่งนี้ สัปดาห์หน้าจะเป็นอาหารไหนต้องติดตามชมกันนะครับขอบคุณนะครับ